ตอนนี้ กระแสบุญของชาวโลกเนี่ยหย่อนไป เพราะอะไร เกิดเหตุจากการเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ย ทรุดลง แค่นั้นยังไม่พอเศรษฐกิจก็เรื่องปากเรื่องท้อง เรื่อง ยุทธุปัจจัยยุทธุปกรณ์ อาหารและก็ เขาเรียกว่าสันติภาพของของความเป็นมิตรระหว่างประเทศ เนี่ยแหละเขาเรียกว่าบุญหย่อนทำให้เศรษฐกิจ ตกต่ำ แค่นั้นยังไม่พอก็ยังส่งให้ถึงไปเกิดเป็นสมรภูมิย่อยๆเกิดขึ้น อย่างที่เราเห็นอย่างทุกวันนี้เกิดสมรภูมิอันนั้นไม่ใช่สมรภูมิที่แท้จริงแค่ ฉากหน้าแต่ฉากหลังเนี่ย คนเราเนี่ยพอหมดบุญแล้วเนี่ย ก็จะมีการชักใหญ่เพราะว่าอะไร เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย ได้เวลากันมา สามเวลา ตั้งแต่เด็กเล็กเด็กน้อยเพิ่งแรกคลอดจนถึง วัยรุ่นวัยหนุ่มวัยกลางคนวัยชราวัยหง่อมวัยแง้มลงเนี่ยได้เวลามาพร้อมกันจะให้เศรษฐกิจทางโลกยังไงก็แล้วแต่ทุกคนได้เวลามาคือ หลับนอนแปดชั่วโมง นะทำงานแปดชั่วโมง เที่ยวเล่นพักผ่อนหย่อนใจสุขสนานเฮฮา อีกแปดชั่วโมงก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกคนได้เวลามาพร้อมกันไม่ว่าตะวันตกดินตะวัน ขึ้น ได้เวลามาพร้อมกันจะให้มีเศรษฐกิจทางโลกอย่างไงก็แล้วแต่ทุกคนได้เวลามาพร้อมกันแต่ว่าเพราะบุญทุกคนในชาวโลกนี่หย่อน ทำให้ประเทศสิ่งที่เราอาศัยอยู่ของเราก็ทำให้เกิดหย่อนยานรับจากกระแสคนบุญน้อยทำให้เศรษฐกิจมัน ฝืดเคือง นะ ฉากหน้าเนี่ยเราแค่เห็นแค่ทางเขามีประชุมกันทางโลกทางวอร์ซอหรือเจนีวาหรือว่ามิวนิกหรือ ยู เอ็น หรือยูนิเซฟอะไรต่างๆอันนั้นไม่ใช่ฉากหน้า เล่นกับสมรภูมิที่เราเห็นกันจัดๆแต่สมรภูมิที่เรามองไม่เห็นเนี่ย มันมีกิเลสอยู่ โลภโกรธหลง ที่เรามองไม่เห็น นะเพราะเวลาที่ได้มาเนี่ยกินนอนเที่ยวเล่นพักผ่อนหย่อนใจสนุกสนานเอาเวลา ไปแปดชั่วโมงทำงานก็มากกว่ามี โอ ที มากเพื่อหาทรัพย์มาเลี้ยงชีพครอบครัวและตัวเอง และเวลาหลับนอนบางคนหลับนอนมากเกินแปดชั่วโมงได้เวลากันมาสาม เวลาเหมือนกันหมดยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่สมรภูมิจริงๆแล้วทุกคนไม่รู้ว่าใครชักหลังก็มาจากเหตุชาวโลก บุญน้อยบุญหย่อนไปนั่นเอง เราก็ต้องทำใจให้เราเนี่ยอย่าประมาท อย่าตนี และ อย่านึกน้อยอกน้อยใจตัวเองเป็นคนไม่มีบุญ ให้เราทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา ชาวโลกเขามีบุญน้อยเราก็อย่าเหมือนก็เอากองฟืนมากองรวมกัน หกพัน ล้านกอง ท่อน ทั่วโลกเป็นมนุษย์เหมือนกองทุ่นฟืนร้อนรุ่มตลอด กลางคืนเป็นฟันกลางวันเป็นไฟก็จะเหมือนจะผอบป่วยเพราะโลภโลภหลงเพราะนั้นเราก็บริจาคทาน เอาบุญใส่ตัวเอาบุญใส่จิตของเราให้ผ่องใสให้นำจิตมาไว้ในกายให้นำใจมาไว้ในตนให้อยู่ในตำแหน่งเดียวกันไม่ให้กระเพื่อมให้อยู่ ในตำแหน่งนานๆนะ นะจิตใจเราจะผ่องใส นะเราจะมีความเบิกบานไม่ทุกข์แล้วก็ความ ชราแก่เฒ่าทั้งหลายก็จะมาลายหายไปจะมีความสุขเป็นความสุขที่จริงจังเอาไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเหนือสะดือสองนิ้วและหมั่นทำทานรักษาศีลเจริญภาวนารักษาศีลของเราไว้กระแสโลกจะเป็นคนบุญน้อยยังไงเราเอาบุญตัวเราให้เป็นที่ตั้งไว้ก่อนแล้วกันนะ